นี่กัน
สารที่พนักงานก่อนลงเรือได้เลยนะคะ ท่านใดต้องการไปท่าอื่นนะคะ ท่านสามารถต่อรถได้จากท่าเรือหน้าบ้านนะคะหากไม่ต้องการรอเวลาท่าน 30 บาท เด็กผู้ใหญ่ราคาเท่ากันหมดนะคะ มาถึงแล้วนะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาขอความกรุณาท่านต่อคิว แล้วก็เตรียมค่าโดยสารให้เรือได้เลยนะคะ ชั้นบนด้านหลังได้เลยนะคะ ท้ายเรือนะคะยังว่างนะคะ9:45นะคะ2 นาทีสุดท้ายสุดสะพานซ้ายมือเรือเบอร์8 1ท่าน 30 บาทค่ะ ต่อคิวเพื่อชำระค่าโดยสารลงเรือได้เลยนะคะสำหรับรอบนี้ค่ะ ผู้โดยสารที่จะไปเกาะล้านนะคะรบกวนต่อคิวชิดซ้ายไว้นะคะ เกาะล้านท่าเรือหน้าบ้าน
เพื่อความปลอดภัยในการเดินทางนะครับ ที่นั่งแล้วนะครับเสื้อชูชีพอยู่หน้าเรือนะครับหยิบได้เลยนะครับสวมใส่ได้เลย
โมงนะคะมาถึงแล้วต่อคิวชิดขวาเตรียมค่าโดยสารให้พร้อมนะ1ท่าน 30 บาทเด็กผู้ใหญ่ราคาเท่ากันนะคะรอบเตรียมค่าโดยสารให้พร้อมนะคะ1ท่าน 30 บาท รอบนี้ 10 โมงนะคะโดยสารถึงท่าเรือหน้าบ้านค่ะ ลงเรือได้เลยนะคะ
นักท่องเที่ยวที่ลงไปใหม่นะครับรบกวนใส่เสื้อชูชีพด้วยนะครับ เพื่อความปลอดภัยของตัวท่านเองนะครับ เสื้อชูชีพอยู่ระหว่าง
ขอบคุณค่ะ